มีลูกมีหลานจะให้เรียนสายที่ไปทำงานธนาคารดีไหม ขอคำตอบหน่อยสิแต่ออสเตรเลียตอนนี้แย่แล้วนะ ธนาคารใหญ่1ใน4แห่งของออสเตรเลียประกาศปลดพนักงาน400กว่าคนนะฮะ ในออสเตรเลียด้วยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับสัปดาห์นี้2แบงก์ใหญ่ในออสเตรเลียปลดเข้าไปแล้วเกือบ 5,000 คนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะมีอีกหนึ่งธนาคารที่มีชื่อว่าธนาคาร National Australia Bank หรือเรียกกันซะว่า NAB นะครับคนที่เป็นออสเตรเลียนก็จะรู้คนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียก็จะรู้จักสำหรับธนาคารนี้นะครับปรากฏว่าธนาคาร National Australia Bank หรือว่า NAB นี่นะครับออกมาบอกครับว่า นอกจากจะเป็นธนาคารที่ใหญ่1ใน4ธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศออสเตรเลียแล้วรู้ไหมครับว่าเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่อันดับที่21ของโลกเนี่ยนะฮะ ประกาศปลดพนักงาน410คน410นะครับพนักงานที่จะถูกปลด410คนเนี่ยจะอยู่ในประเทศออสเตรเลียและสายงาน2สายงานที่โดนปลดมากที่สุดเลยซึ่งพอได้ยินแล้วก็ตกใจนะครับว่าทำไมพนักงานในสายงานเทคโนโลยีถึงถูกปลดเลยทั้งที่ทุกวันนี้แบงก์ต้องใช้เทคโนโลยีใช้ดิจิทัล นะ ต้องมี AI ด้วยแต่ปรากฏว่าพนักงานในสายเทคโนโลยีเนี่ยนะครับตกงานมากที่สุดเลยนะฮะในธนาคาร National Australia Bank ส่วนสายงานที่2เนี่ย คือสายงานธุรกิจขนาด SME นั่น สัญญาณ SME ก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับสำหรับประเทศของออสเตรเลียเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้มีการตัดสินใจลดต้นทุนเลย ปลดพนักงาน 410 คนใน 2 สายงานนี้ที่จะถูกตกงานเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยธนาคาร National Australia Bank เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีสาขาเฉพาะในออสเตรเลียเขาก็ทำไปในต่างประเทศด้วยถูกไหมฮะ กลับกลายเป็นว่ารู้ไหมฮะปลดในบ้านเนี่ย410 แต่ไปสร้างงานใหม่ในสาขาที่อยู่ใน 2 ประเทศคืออินเดียกับเวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 127 คนใน 2 สาขาที่อยู่ในอินเดียกับเวียดนามนะครับทีนี้ธนาคาร National Australia Bank เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับว่าการปลดในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเขาก็เหตุผลอยู่เหมือนกันครับว่าสภาพแวดล้อมปัจจัยทางธุรกิจของโมเดลการทำกิจการธนาคารในออสเตรเลียเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับทีนี้พอมันเปลี่ยนไปแถมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอีกต่างหากเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ธนาคารถ้าอยู่ในรูปแบบโมเดลเดิม นะรายได้ของธนาคารรูปแบบเดิมปล่อยเงินกู้กินรายได้เสร็จแล้วก็แบบไม่ได้มีการสร้างระบบออนไลน์ที่แข็งแกร่งต่อเนื่องหรือว่า กิจการของเศรษฐกิจมันชะลอตัวก็ทำให้รายได้ดอกเบี้ยนั้นเข้ามาช้าหรือเข้ามาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะก็กลายเป็นอีกเรื่องที่ทำให้ต้นทุนของธนาคารในออสเตรเลียซึ่งเป็น1ใน4ยักษ์ใหญ่แห่งนี้เพิ่มสูงขึ้นครับงั้นทางเดียวที่จะกดและตัดลงไปให้ได้มากที่สุดก็คือลดค่าใช้จ่าย และการลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็คือปลดพนักงานซึ่งเป็นเรื่องที่จะเห็นผลทันตาเร็วที่สุดเลยนะฮะธนาคารนี้ก็บอกนะครับว่าในที่สุดเนี่ยการปลดพนักงานออกไปเนี่ยก็จะได้ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียเพียงครั้งเดียวแล้วจบเนี่ยขึ้นมาเป็นจำนวนหนึ่งนะครับทีนี้การปลดพนักงานตรงนี้ที่เกิดขึ้น ของธนาคาร National Australia Bank เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ในสัปดาห์นี้ กลายเป็นสิ่งที่แม้แต่คนออสเตรเลียเองก็งงแม้แต่ทางสายการเมืองเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจสายการเมืองในที่นี้คือหมายถึงอย่างเช่นรัฐบาลของออสเตรเลียก็ไม่พอใจนะฮะเพราะในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับนี่แค่3วันเองนะคือจันทร์พุธศุกร์เนี่ยนะฮะ มี2ธนาคารยักษ์ใหญ่ในออสเตรเลียเนี่ยพร้อมใจกันประกาศปลดพนักงานทั้งหมดเกือบ 5,000 คน ธนาคารแรกก็คือเมื่อวันอังคารคือเมื่อวานนี้คือธนาคารที่มีชื่อว่า ANZ เขาประกาศปลด 4,500 คนเสร็จปั๊บมาถึงวันนี้คือธนาคารที่ใหญ่1ใน4ของออสเตรเลียปลด410 คนก็เท่ากับเท่าไหร่ฮะ 4,910 คน และ2วันติดกัน นี่เขายังคิดเลยนะครับว่าเหลือพฤหัสกับศุกร์ยังไม่รู้จะมีธนาคารไหนในออสเตรเลียเนี่ยปลดพนักงานอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เราก็เห็นได้ชัดครับว่าในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบกิจการของธนาคารเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับว่าส่วนเสนะฮะเพียงแต่ว่าการแข่งขันทางเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมาแรงมากเลยนะฮะอ่ะงั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง AI หรือเศรษฐกิจนะครับระหว่าง AI หรือเศรษฐกิจเนี่ยที่ทำให้คนตกงานนะครับ ถ้าใครว่า AI พิมพ์ AI ครับถ้าใครคิดว่าเศรษฐกิจพิมพ์เศรษฐกิจนะเศรษฐกิจในที่นี้หมายถึงเศรษฐกิจแย่นะฮะระหว่าง AI กับเศรษฐกิจแย่อันไหนทำให้คนตกงานมากที่สุดนะครับถ้าใครคิดว่า AI พิมพ์ AI ถ้าใครคิดว่าเศรษฐกิจแย่พิมพ์คำว่าเศรษฐกิจแย่แล้วส่งเข้ามาเลยนะครับอยากรู้กันฮะ